เรื่องข่าวสารเนาะเพราะว่าเขาพูดถึงพาดพิงมาถึงลุงป้าด้วยไง ว่า เขาก็เป็นผู้ สร้างขึ้น สร้างขึ้นมา แล้วตอนหลังเขาก็จะมาลบ สร้างได้แต่เขาก็บอกเขาก็ลบได้เขาพูดงี้เลย <laughs> แต่เขาสร้างมาได้แต่เขาลบไม่ได้เขาก็พยายามลบนะ พยายามลบแต่เขาก็ลบไม่ได้ มาเห็นไหมล่ะ เขาลบไม่ลง เขาเรียกว่าสั่งให้เกิดขึ้นแต่ก็ลบไม่ได้นะ คนดูไม่จบง่ายหรอกใช่ไหม นั่นนะสินะครับ ก็ มันน่าจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการนะตอนนี้นะแอดว่าใครผิดใครถูกเนี่ย เขาจะเป็นผู้กล่าวโทษเองนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นผู้กล่าวโทษ เราคงจะไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจว่าใครถูกใครผิดนะครับ เราไม่มีหน้าที่ที่จะไปชี้ว่าใครผิดใครถูก แต่ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการว่าสรุปแล้วใครผิดใครถูกกันแน่ ให้เขาดำเนินการ แต่เราก็รู้ประมาณนี้แหละว่าเรื่องมันเกิดจากอะไร แล้วก็มูลเหตุหรือว่าแรงจูงใจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พอจะได้เป็นคร่าวๆ แต่เราก็ไม่ได้ไปลงรายละเอียดหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไง เราอาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปมากกว่านี้บางคนก็บอกว่าเอ้ยมีการวางแผนกันหรือเปล่า มีการ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็คนที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นคนที่รู้ที่สุด ใช่ไหมเราก็ไม่อาจจะ พูดไปก่อนได้นะครับ ใช่ไหม ไม่อาจจะไปกล่าวโทษเหมือนเจ้าหน้าที่เขาบอกอ่ะ เขาบอกตอนแรกที่เขาไม่ไปตรวจตาไม่ไปสำรวจไม่อะไรเลยที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาไม่ได้มาทำเพราะอะไรเขาบอกว่า ก็เห็นพูดกันบอกว่า ก็ทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้เอะใจเขายังไม่ได้ โทษใครเลยตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาเลยไม่ได้มาตรวจค้นไม่ได้มาหาหลักฐานเขาว่างั้น ใหม่ๆเขาก็ยังไม่ ได้เป็นข้อสรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้ ผลชันสูตรไม่ออกไงเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาก็ปล่อยให้ผลชันสูตรมันเกิดไปก่อนไง พอเขาพูดแบบนี้เราก็ต้องยกตัวอย่างเข้ามาทางนี้เหมือนกัน เข้ามาในเรื่องราวของเรานี่แหละ เขาบอกว่าผลชันสูตร ยังไม่ออกเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาก็ปล่อยไปก่อน ยังไม่ได้สรุปอะไรทั้งสิ้นนะอันนี้ทาง เจ้าหน้าที่เขาพูดนะ แต่พอมาทางนี้ ทำไมเขาสรุปได้อะผลชันสูตรไม่มีแต่เขาฟันธงไปแล้ว มันแปลกไหม ในสื่อในไอ้เรื่องหลักของเราเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ แปลกไหม อันนี้เขาสรุปได้เลยนะผลชันสูตรไม่ออกหรอกเป็นอีกเป็นเดือนน่ะถึงจะออกแต่เขาสรุปฟันธงไปเลย เห็นไหมล่ะ FC <laughs> เอ้ยทำไมเขาฟันธงไปอย่างนั้นน่ะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ถูกไหม อะไรที่มันยังไม่เกิดมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ มันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายก็เป็นไปได้ แต่ทำไม เขาฟันธงไปแล้วล่ะของเราเนี่ยทำไมเขาฟันธงทั้งที่ การชันสูตรยังไม่เกิดยังไม่ออกเลย การตรวจนะครับผลยังไม่ออกแต่เขาฟันธงไปเลยว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องมีคนพาไปแน่นอน มันมีผู้ร้ายแน่ๆอ้าวทำไมเขาฟันธงล่ะ เอาแต่อันเนี้ยเขาไม่ฟันเลยเขาบอกว่าผลชันสูตรไม่ออกเขาทำอะไรไม่ได้เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็ปล่อยไปก่อน รอให้ผลออกมาก่อนก็ถึงค่อยไป เข้าไปตรวจเข้าไปหา เห็นไหม FC ก็ลองคิดเอาเอ้า ทำไมมันต่างกันนะ <laughs> ทำไมมันต่างกันนะอันนี้มันก็ต้องไม่น่าจะฟันธงก่อนถูกไหม ให้ผลมันออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันที่หลังถูกไหม มันแปลกไหม ลุยกันตั้งแต่แรกๆเลยอันเนี้ยลุยกันแต่แรกเพราะอะไร เพราะเขาคิดว่ามีคนพาไง เขาแล้วใครเขาคิดล่ะ เอาเขาก็ฟันธงลูกพี่ฟันธงไงแล้วลูกน้องจะเหลืออะไรลูกน้องก็ต้องทำตามดิก็ต้องหาไง ก็ต้องหา นี่ไงคือสาเหตุ FC ผิดไหมล่ะมันแตกต่างกับของเขาไหมของเขาบอกเขาทำอะไรไม่ได้เลยถ้าผลชันสูตรไม่ออกเขาก็ไม่ได้มาตรวจค้น ไม่มาหาหลักฐานเพราะอะไรเขาบอกว่าก็มันยังไม่มีผลชันสูตรออกมาเขาพูดแบบนี้ เขาก็เลยไม่ได้ทำอะไร <laughs> พอผลชันสูตรออกมาเอ้ามันเกิดเอ๊ะขึ้นมา เกิดเอ้ยมันผิดธรรมชาติดีว่าถูกไหมเขาก็เลยต้องมา โดนจี้ด้วยแหละเขาก็เลยต้องมาหาหลักฐาน มาหาเลยกุญแจอยู่ไหนยังไง นะ นี่เห็นไหมนะ FC มันก็คนละมาตรฐานหรือเปล่าไม่เข้าใจเหมือนกันมันมาตรฐานไหนกันแน่ เราก็ต้องถามตรงนี้นะครับว่า เอ้าแล้วอันนู้นทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องถามสิเพราะว่ามาตรฐานเดียวกันไหมเนี่ยทำงาน เราก็ต้องพูดกันอย่างนั้นดิ ไม่มันไม่ใช่อะใช่ไหมล่ะ คุณอภิวัฒน์นะครับสวัสดีครับผมนี่แหละ FC แล้วก็เริ่มมาเปรียบเปยให้ฟังว่านี่ มาตรฐานแบบไหนยังไง ถูกไหมล่ะแล้วจะให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นได้ยังไง ใช่ไหมให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ไงว่าคุณจะทำตามทำงานโดย สุจริต นะ โดยตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยอย่างนั้นหรือเปล่า ชัดเจนไหม FC ก็ว่ากันนะครับ FC เนาะ นี่แหละคนเรานะก็ยังว่าเลยนะ ในสถานการณ์แบบนี้ จะไปโทษใครได้ล่ะถูกไหม มันโทษใครไม่ได้หรอก ปัจจุบันเนี่ย ก็ย้อนกลับมานะครับ4 กนะครับ FC เนาะ ที่นี่นะครับ ตอนนี้ นะแม่นอกไส้นะครับนะก็ออกมาเปรียบเปยออกมาว่า นะ เงินมันน่ากลัวครับใช่ไหม <laughs> ก็นั่นแหละสิ FC ว่ามันสองมาตรฐานไหมอันนี้บอกฟันธงไปเลยยังไงก็ มีคนแน่ๆพาไปแน่ๆเห็นไหม เขาไม่รอเลยว่าผลชันสูตรจะออกมายังไงผลการตรวจจะออกมาไงเขาไม่ได้ดูตรงนั้นเลยฟันธงไปก่อนเลยชัดเจนแล้วคิดดูลูกพี่ฟันธงแล้วลูกน้องจะทำยังไงลูกน้องก็ต้องทำตามสิต้องหาสิ ถึงจะไม่มีเขาก็ต้องหาให้มันมีอ่ะ ไม่มีก็ต้องหาให้มันมีเพราะว่าลูกพี่ฟันธงไปแล้ว ว่ายังไงเขาต้องจับผู้ร้ายให้ได้เขาพูดอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่า เขาต้องเอามาก่อนละผิดถูกค่อยว่ากันที่หลังมันใช่เหรอแบบเนี้ย คนคือทั้งชีวิตนะสู้กันเนี่ยมาหลายปีแล้วนะ ถ้าเขาไม่ได้โดน เรื่องเนี้ยถามว่าเขาสบายไหมเขาไม่ต้องมาทำแบบนี้นะเขาก็ยังอยู่บ้านเขาธรรมดา อยู่กับครอบครัวสบายๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลย เห็นไหมล่ะ นี่กี่ปีมาแล้ว 4-5 ปีมันก็ยังต้องลุยอยู่ตลอดเวลาเลยไม่แผ่วไม่ได้เลยอ่ะพูดง่ายๆแผ่วไม่ได้เลยยิ่งช่วงโค้งสุดท้ายด้วยเนี่ยห้ามแผ่วเลย แผ่วนี่ยาวเลย ถ้าเป็นตาสีตาสาเนี่ยเอาถ้าไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ย FC ลองคิดเอาเองแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแกก็จะอยู่ข้างในอย่างเดียวเลยคราวนี้รออยู่รอการสู้รอให้ ศาลไฮฟงท่านตัดสินอย่างเดียวเลย คือไม่มีสิทธิ์ออกมาทำอะไรได้เลย นี่ถ้าคือชาวบ้านธรรมดานะไม่มีใครช่วยเหลือ ก็จะเป็นอย่างนี้ไง มันมีหลายองค์กรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ก็มา เข้ามา เพื่อเสียผลประโยชน์ก็มี เยอะนะครับ แล้วก็นิสัยใจคอทุกคนก็เปลี่ยนไปกับเพราะเรื่องนี้แหละเปลี่ยนไปเยอะมาก จากเป็นคนที่พอใช้ได้เดี๋ยวนี้ก็แย่เลยใช้ไม่ได้เลยก็มี ผิดสัจจะวาจาก็มีเยอะแยะ เห็นไหม พูดวันนี้อีกอย่างพรุ่งนี้ก็พูดไปอีกอย่างนึง เหมือน แม่นอกไส้เนี่ย บอกว่าลูกเขาเนี่ย ไม่ผิดหรอกเขาคบกันเนี่ย เขาคุยกันเนี่ยเขาคบกันเนี่ยไม่ผิด ถึงทางนู้นเขามีครอบครัวเนี่ยก็ไม่ผิด เห็นไหม อะ มันบอกไม่ผิด แต่พอ101พูดว่าสมัยก่อนหนุ่มๆเขาก็บอกเคยไปจีบสาวเหมือนกันเคยเขาบอกมันผิดนะพูดอย่างนั้นนะมันผิด แน่ แต่ถ้าคนอื่นทำเนี่ยผิด แต่ลูกเขาเนี่ยไม่ผิด เขาบอกคุยกันได้คบกันได้คุยกันเฮ้ยมันไม่ได้นะ <laughs> มันไม่ได้ถ้าเมื่อเรามีครอบครัวเราไปคุยกับคนอื่นเนี่ย มันผิดอยู่แล้วถูกไหมตามหลักมันผิดแน่ๆคุณมีปันใจให้คนอื่นเนี่ย ถูกไหมมันผิดแล้วเขารู้คุณรู้ว่าเขามีครอบครัวเนี่ยคุณยังคุย มันผิดอยู่แล้ว แต่เขาบอกไม่ผิดเขาคุยกันไม่มีปัญหา จิตใจเขาบริสุทธิ์กันอยู่แล้วเขาว่างั้นอ้าวชิบหายมันพูดอย่างนี้ได้ไงวะมันจะบริสุทธิ์ที่ไหนล่ะเขาก็รู้ก็ทั้งรู้ แต่ว่าเวลาคนอื่นเนี่ยเขาพูดให้ฟังว่าสมัยก่อนเขาก็เคยไปจีบคนนู้นคนนี้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เลิกแล้วเขาไม่ได้มีปัญหา ทุกวันนี้เขาก็อยู่ด้วยกันแต่มันบอกผิด ทำอย่างเงี้ยไม่ได้มันผิด ศักดิ์ศรีเอาไว้ที่ไหนนะครับ มันผิดแน่ๆแน่ เห็นไหม คือแต่ฝั่งมันทำเนี่ยไม่เคยผิดเลยนะแต่ฝั่งคนอื่นนี่ทำผิดเลย มันพูดอย่างนี้มันก็เข้าข้างฝั่งเดียวกันไงก็ถึงว่ามันถึงได้รับ ผลกระทบอยู่นี่ไง FC เห็นไหมรับผลกระทบไหมรับเต็มๆโดนคดีเยอะแยะมากมายแล้วตอนต่อไปนี้ FC ตอนนี้เหลือ3ใช่ไหมตอนนี้เหลือ3คนแต่ได้ข่าวจะโดนอีกคนนึงน่าจะเหลือ2แล้วล่ะ <laughs> ไฟเขียวเหรอ น่าจะเหลือ2แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่อยู่ต่างประเทศจะโดนนะโดนคดีนะ โดนแล้วนะ แล้วถามหน่อยว่า ลูกพี่จะช่วยไหมเอาแม่นอกไส้จะช่วยไหม เขาปกป้องนี่เขาออกมาปกป้องแล้วเข้า พอมันเข้าตัวบทกฎหมายปุ๊บเนี่ยเขาฟ้องขึ้นมาเนี่ย เอาพูดง่ายๆนะ เขาตรวจเช็คแล้วว่าผิดหรือถูกใช่ไหมถ้า มันไม่ถูกเนี่ยนั่นมันผิดเนี่ยเขาก็ดำเนินการฟ้องแล้วฟ้องตรงด้วยแต่ถ้ามันไม่ผิด อะไรเนี่ยคุณวิรุธโจมตีเนี่ยไฟเขียวโจมตีเนี่ย เรื่องเขมรใช่ไหมเขมรพูดไปแล้วนะ เพราะว่า นายกท่าน บอกว่าเปิดไฟเขียวแล้วไม่มีไฟแดงด้วยนะ ไฟเขียวให้ตะลุยได้เต็มที่เลยเอาให้จบ ก็หวังว่าคงให้จบนะ เฉพาะเขมรนะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องนี้ก่อนดีกว่า เขา ถ้าเกิดขานี้ นะครับ ถ้าเกิดขานี้เนี่ยเขาโดนเนี่ยแล้ว แม่ลูกไม่ช่วยเนี่ย เขาก็จะออก แอดบอกได้เลยเขาก็จะออกไป ถูกไหม เพราะว่าเขาพูดเนี่ยเขาที่เขาออกมาปกป้องเนี่ยเขาออกมาปกป้อง ฝั่งนี้ปกป้องแม่ลูก แล้วถ้าเกิดปกป้องแล้วแม่ลูกไม่ช่วยแม่ลูกทำเป็นเฉยๆนะครั้งนี้ก็โดนไป นี่แหละ มันจะเป็นการที่พูดง่ายๆว่ามันชัดเจนแล้วล่ะถ้าคุณไม่ช่วยเขาแล้วถามว่าเขาจะต่อไปเขาจะปกป้องไหมเขาจะไม่ปกป้องแล้วเขาก็ต้องไปสิอยู่ได้ นี่คือสาเหตุนะครับว่า อนาคตข้างหน้านี้ ก็อาจจะเหลือสอง <laughs> ก็จะไปอีกนะครับอีกเคสหนึ่งก็อาจจะไปอีกเป็นไปได้แอดว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเขาสู้เขาก็ต้องมาสู้ด้วยตัวเองถูกไหมเสียเงินเสียทองเสียเวลาต้องเดินทางนู่นนี่นั่น ถ้าคุณไม่มาเขาก็บอกไม่เป็นไร ถ้าคุณไม่มาก็ไม่เป็นไรก็โดนหมายไปแค่นั้นเองคุณก็ไม่มีโอกาสจะได้มาอีกเห็นไหม นั่นไง มันชัดเจนไหม เพราะว่าแม่นกไส้ยังไงเขาก็ไม่กลับอยู่แล้วเขาจะยอมตุยอยู่ที่นู่นอยู่แล้วไงแต่คนอื่นล่ะเขาจะกลับไหม ถ้าเขากลับมาเขาก็ต้องมาสู้ แล้วสู้ว่าถามว่าขานี้เขาจะไปเป็นเพื่อนไหม จะไปให้กำลังใจไหม ก็คงไม่อ่ะ เนี่ยคงไม่ สุดท้ายก็ต้องจากกันไปเพราะว่าอะไร อุตส่าห์เขามาปกป้องขนาดนี้จนเขาโดนคดีเนี่ยแล้วคุณก็ มาทิ้งเขาไปเนี่ย แล้วก็ไม่สนใจเนี่ยแล้วคิดดูว่าใครจะมาอยากจะมาอยู่ข้าง ไม่มีหรอก เขาก็ต้องเผ่น เขาก็ต้องไปสุดท้ายเขาก็ต้องจาก เหลือน้อยคนก็ยังรักษาไม่ได้เลย FC ใครที่มาอยู่เขาจะรักษาได้ไหมไม่ได้ เขาก็ต้องเผ่นเหมือนกัน นี่แหละมันจบแล้ว FC พูดได้เลย